ขายประกันไม่ได้เลยนะฮะคุณฐกรทำยังไงดีเนี่ยนะครับ ช่วงนี้พี่แย่มากแล้วนะฮะเออภาคนี้นะขายประกันยากนะฮะยิ่งแบบ เนาะหลายๆคนเศรษฐกิจด้วยนะด้วยปัญหาของผู้มุ่งหวังลูกค้าเรานะครับเขาค้าขายไม่ได้เนาะรายได้เขาไม่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้เราขายยากเอาไงดี <laughs> เออถามผมซะอย่างนี้นะครับ จะตอบยังไงดีนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบให้ครับ
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day.
เออเหมือนที่บอกไปนะครับเป็นคำถามที่ผมทำงานด้านนี้มานะครับหนูนะฮะ ผมก็เจอแต่คำถามนี้กับตัวแทนผมทุกวันเหมือนกัน นะครับแต่ผมก็มีไอเดียดีๆนะนะครับที่จะทำให้คนที่ฟังคลิปนี้เองเนี่ยนะครับมีกำลังใจแล้วกันนะครับที่กันเราจะไปลุยงานต่อนะครับผมกำลังจะให้ข้อให้คำแนะนำแบบนี้ดีกว่านะครับว่า การขายไม่ได้เนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ คุณพอเข้าใจเรื่องนี้นะฮะ มันถูกแบ่งออกเป็นอย่างนี้นะฮะปัจจัยของสิ่งที่มันควบคุมได้เนาะแล้วก็ปัจจัยของการ ควบคุมไม่ได้ อะไรที่มันควบคุมไม่ได้บ้างนะครับ ฝนตกนะฮะฟ้าร้องนะครับ หรือเราไปบังคับจิตใจคนอื่นอะไรอย่างนี้นะมันเป็นสิ่งที่มันเหนือ factor เหนือกว่าที่เราจะควบคุมมันได้ นะครับแต่สิ่งที่เราควบคุมตัวเองได้ในเวลาฝนตกเป็นไงฮะเราก็กางร่มใช่ไหมฮะอันนี้คือเราที่เราควบคุมได้ ทีนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานและการทำยอดขายได้อย่างไรเนี่ยนะครับ ผมมีความคิดอย่างนี้นะครับว่าการที่ขายแล้วลูกค้าไม่ตัดสินใจจะซื้อเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของการควบคุมไม่ได้ มันเป็นเรื่องของการที่เราไปบังคับมันไม่ได้ นะครับ ดังนั้นเองเนี่ยหลายๆคนพลาดมากๆนะครับไปโฟกัสผลงานไง คุณไปโฟกัสว่าวันนี้จะต้องมีงาน คุณไปโฟกัสว่า ในรอบของสัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนหน้านี้ยังไม่มีงานที ลูกค้าเคสนั้นไม่ทำ ลูกค้าเคสนั้นขอประวิงเวลาลูกค้าเคสนั้นขอทำเดือนหน้า คุณเจอแบบนี้เพราะอะไรคุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของ ผลงานนะฮะผลงานจนเกินไปหรือเปล่าจริงไหมครับ ผมเลยมีทริคว่ามาแบบนี้ครับว่าเราสมควรจะต้องไปโฟกัสที่ตัว X นะตัว X คืออยู่ฝั่งนี้ ตัว X เพราะเราควบคุมตัวเองได้ใช่ไหมครับเราควบคุมตัวเองให้ต้องตื่นเช้าตั้งนาฬิกาปลุกตื่นเช้าอาบน้ำแปรงฟันออกไปเจอผู้มุ่งหวังอันนี้เราบังคับตัวเองได้ จริงไหมแต่เราบังคับให้ผู้หวังซื้อทุกเคสที่เราไปขายเนี่ยบังคับไม่ได้ นะครับผมนึกบอกว่าวินัย สำคัญ นะครับ วินัยบวกกับสถิตินะครับ ทีนี้มาดูว่า สถิติมันเป็นยังไงบ้างนะฮะ สถิติเนี่ยนะครับ ถ้าเราเข้าพบผู้หวังนะนะครับ ในหนึ่งปีเนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองพัน คน สองพัน คนเนี่ยนะครับ คุณจะมีลูกค้าเนี่ยนะครับ หลักๆเกือบๆสองร้อยคนครับ สถิติมันออกมาอย่างนั้น สถิติ สิบต่อหนึ่งเนี่ย มันเป็นเรื่องของการพิสูจน์ออกมาแล้ว ไม่ได้ตัวผมเองเนี่ย ก็ถูกพิสูจน์ออกมาแล้วว่า ถ้าผมเข้าพบลูกค้าเนี่ยนะฮะ สัปดาห์หนึ่งประมาณ ห้าสิบ คนเนี่ย ผมก็จะมีลูกค้าของผมอยู่ประมาณ สามถึงห้า ราย ถ้าผมขายแบบแย่มากๆ ปิดการขายได้แย่มากๆ จริงไหมครับ ดังนั้นถ้าเราจะบังคับตัวเองเนี่ย จงบังคับให้ตัวเองมีวินัย เพื่อจะเข้าไปทำสถิตินั่นเอง ไม่เชื่อผมลองดูฮะว่าใน หนึ่งวันเนี่ย เราสมควรจะต้องเข้าพบผู้หวังหรือนัดหมายผู้หวัง นะครับ ให้ได้เนี่ยต่ำๆเนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ สาม เนอะถึง เจ็ด คนต่อวัน อย่างสม่ำเสมอทุกวัน คุณจะมีผู้มุ่งหวังโดยสัปดาห์อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ คนต่อสัปดาห์ วันนี้ตื่นในเช้า เจ็ดโมงอาบน้ำทุกสิ่งทุกอย่าง แปดโมงออกไปทำงาน นะครับ ไม่ถึง เจ็ด คน ก็ไม่สมควรจะต้องกลับบ้านมา เออนะหรือเนี่ยคือการสร้างวินัย หรือนะฮะสัปดาห์นี้เราไม่ถึง ห้าสิบ คนเนี่ยถือว่าเรายังตกเป้า เราแค่เปลี่ยนมุมการโฟกัสนะว่าเราจะไม่โฟกัสมุมของผลงานนะแต่เราจะมาโฟกัสในมุมของการกระทำของเราเองนั่นเอง จริงไหมเราจะต้องไม่โฟกัสแล้วว่าลูกค้าจะซื้อหรือไม่ซื้อหลังจากนี้ เราจะต้องโฟกัสกับวินัยตัวเองว่าอ่ะวันนี้ครบหรือยัง หกถึงเจ็ด คน สามถึงหก คนต่อวันครบแล้วหรือยัง และ หกถึงเจ็ด คนเนี่ยนะครับในการเข้าพบของคุณเนี่ยคุณได้ทำขบวนการในการนำเสนอ fact finding ตอบข้อโต้แย้งปิดการขายเนี่ยประมาณ หกถึงเจ็ด ขั้นตอนเนี่ย ได้นะครับกี่คนสถิติมันออกมาแบบนี้ครับเมื่อเราเข้าเจ็ดเนี่ยมันจะมีหนึ่งหรืออ่า หนึ่งถึงสาม คนนะ ที่เราได้มีโอกาสได้นำเสนอทั้งหมด เห็นไหมฮะเมื่อเราบังคับตัวเองแบบนี้ทุกสัปดาห์นะเดือนหนึ่งคุณจะเข้าพบประมาณสองร้อยคนปีหนึ่งคุณจะเข้าพบประมาณ สองพัน สี่ร้อย คน ถ้าคุณเข้าถึง สองพันสี่ร้อย คนสถิติมันบอกว่า สิบต่อหนึ่ง คุณจะมีประมาณลูกค้าประมาณสองร้อยกว่าคนนั่นเอง ดังนั้นอย่าถามผมว่าคุณกรไม่มีผลงาน มันไม่ค่อย work เลยขายไม่ได้เลยช่วงนี้เครียดมากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะผมให้คำแนะนำว่าอย่าหยุดเลิกคิดเรื่องของผลงานโอเคไม่ต้องคิดแล้วเรื่องผลงานกลับมานั่งเฮ้ยหนึ่ง วันที่ออกไปทำงานแต่งตัวดีหรือยังหล่อพอหรือยังอ่ะสวยพอหรือยังมั่นใจพอหรือยังนะครับเนี้ยพอหรือยังอ่ะสองนัดหมายลูกค้าดีพอหรือยังเออครบได้จำนวนหรือไม่ถ้าคุณนัดหมายไม่ได้คุณต้องไปเติมรายชื่อผู้หวังยังไงบ้างมีตลาดสำรองหรือยัง นะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดจากรายชื่อตลาดคนที่เรารู้จักตลาดลูกค้าเก่าตลาดบูธตลาดนอกดอเนี่ยคุณทำได้ทำกระบวนการนี้ครบแล้วหรือยัง ถ้าคุณทำกระบวนการนี้ได้แล้วได้เข้าพบลูกค้าถึงประมาณวันละ สามถึงเจ็ด คนอย่างที่ผมบอกและเป็นวินัย ไม่ใช่ทำงาน สาม วัน <laughs> วันที่สี่เป็นไงฮะ ตื่นสายละ หรือ อ้าวเพื่อนนัดให้ไปทำเรื่องอื่นไปละ หรือนะครับโดนคนนั้นคนนี้ชักจูงออกจากนอกกรอบนะคุณขาดตัวแรกคือตัว habit หรือนิสัยของการทำงานหรือวินัยเนี่ยจบแล้ว จบแล้ว ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมจะฝากไปก็คือว่า คุณลองเอาเทคนิคที่ผมลองใช้แล้วได้ผล คือ เอาเรื่องงานเป็นเรื่องแรกแล้วสร้างวินัยให้กับตัวเอง โดยการเฮ้ยไม่ได้วันนี้ไม่ถึงเจ็ดคนจะไม่เหยียบย่างกายเข้าสู่บ้านเลย <laughs> คุณลองวินัยอ่อมขนาดนี้ลองดูสิครับ ผลลัพธ์มันจะมาเอง ผมมั่นใจในสถิติ ว่าสิ่งที่ผมทำมานั้น ลูกค้าเคสที่ สี่สิบ ลูกค้าเคสที่ ห้าสิบ นึกออกไหม สถิติมันจะไม่หลอกกัน วันนี้เข้าไปแล้ว ห้าสิบ คนคุณอาจจะไม่ได้งานก็ได้ ใช่ไหมครับ แต่พอสัปดาห์ที่สอง งานอาจจะมาในช่วงลูกค้ารายที่สาม หรือ เจ็ด คนของสัปดาห์ก่อนหน้านี้นัดเก็บเงิน สาม คนก่อนสัปดาห์ อ่า เนี่ยหน้านี้ที่เราเข้าไปคุยแล้วลูกค้าตัดสินใจ อะไรอย่างเงี้ย หรือเคสตามที่คุณได้คุยก่อนสัปดาห์หน้า สัปดาห์ก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยนะครับ ลูกค้าได้ตัดสินใจมากพอละ เขาตัดสินใจในสัปดาห์ที่คุณขายในช่วงนี้พอดี มันมีแต่เรื่องแบบนี้ ดังนั้นเอาสูตรของผมเนี่ย เอาไปลองพัฒนาตัวเองลองดูว่า โอ้ย คุณฐกรบอกว่า หนึ่ง ปีคุณไม่สมควรจะเข้าต่ำกว่า สองพัน คน หนึ่ง ปีนะ ห้ามต่ำกว่า สองพัน คน ห้ามอ่อนแอนะครับ แม้วันที่ท้อแท้และเหนื่อยมากๆ ผมเข้าใจมากๆเลยวันที่เรา เอิ่ม ลูกค้าแบบไม่ซื้อเนอะ ลูกค้าแบบ แบบไม่โอเค แล้วเราแบบเฟลเนี่ย นักขายเป็นนักขายที่อ่อนไหว พร้อมจะรู้สึก กับอะไรหลายๆอย่างอยู่ตลอดเวลาเนาะ แล้วก็แบบทำให้เราเนี่ยไม่ ไม่ ไม่ไฟท์อย่างต่อเนื่อง อันนี้คือเขาอันตราย คุณเชื่อผม คนที่มีคุมตัวเองอยู่เนาะ มีวินัยในการทำงานที่ดีและทำสติในการขายให้ได้ ไม่สนใจใคร ไม่สนใจเรื่องชาวบ้านชาวช่อง ไม่สนใจว่าใครจะดึงไปไหนชวนไปไหน แต่ฉันสนใจเรื่อง เอ่อ งานของฉันอย่างเดียวเนี่ยนะครับ คนแบบนี้นะฮะ รับประกันว่าคุณจะสำเร็จแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ ผลงานของคุณจะสวยงามขึ้นเรื่อยๆ ที่เหลือคือเรื่องของการ develop หรือการพัฒนาครับ ถ้าคุณเข้าไปแล้วหนึ่งสัปดาห์ครบ ห้าสิบ คนตามที่ผมได้แนะนำไปแล้วเนี่ยนะครับ คุณเจอข้อโต้แย้งอะไรบ้าง ที่คุณไม่ work ครับ ที่คุณยังเอาชนะไม่ได้อะ เออ ข้อโต้แย้งอะไรบ้าง คุณเขียนลงในกระดาษสิครับ เช่น ลูกค้ายังไม่พร้อมจ่ายเงิน รอประวิงสัปดาห์หน้า ลูกค้าบอกว่า อืม ข้อมูล อ่ะ คุณเขียนลงมาใส่ในกระดาษ ทีละข้อ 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 อ่า แล้วเอาข้อมูลทั้งหมดมาวิเคราะห์กับตัวเองครั้งหนึ่งว่า เอ๊ะ จะ จะแก้ไขปัญหานี้ยังไง เอาข้อมูลทั้งหมดนี้ไปหาข้อมูลกับผู้จัดการคุณ ผอ.คุณ หรือคนที่หวังดีกับคุณ แล้วค่อยๆพัฒนาคุณ หรือคุณเอาตัวเองไปนั่ง role play ให้กับต้นสังกัดคุณลองดูสิ ว่า เออ หรือหนูพูดยังไม่ work ยังไง เออ หรือลองโทรไปหาเขาลองดู อ่ะ ก็ค่อยมาพัฒนาสถิติกันทีหลัง จริงไหม ค่อยมาพัฒนาสถิติกันทีหลัง ถ้าคุณทำสิบ มันอาจจะได้ลูกค้าหนึ่ง แต่คุณพัฒนาสถิติไปเรื่อยๆ คุณอาจจะเข้าน้อยลงก็ได้ แต่ผลงานคุณจะสวยงามขึ้นและโตขึ้นเรื่อยๆ ที่ผมพูดไม่เกี่ยวเครียดเล็กเครียดใหญ่ มันเกี่ยวข้องกับสถิติ จริงไหม ดังนั้นนะครับ ที่ผมพูดมาทั้งหมด จงโฟกัสที่ การลงมือทำ การสร้างวินัย สร้างวินัยจนเป็นนิสัย ตื่นเช้าต้องแปรงฟัน ล้างหน้าอาบน้ำเนอะ ทานข้าว ออกเจอผู้หวังใช่ไหมฮะ คือวินัยทุกวันนะครับ ทุกๆวัน และพยายามสร้างมันจนกลืนเป็นสายเลือด เช่น วันนี้ผมไปซื้อของอยู่ที่ร้าน เอ่อ ร้านของชำทั่วๆไป ผมเห็นนะฮะ เอ่อ เจ้าของร้านนะครับ แต่งตัวดีพูดจาเพราะนะครับ ผมก็ทำการชื่นชมลูกค้าว่า โอ้พี่นะครับ แม่ค้าร้านนี้พูดเพราะมากๆเลยนะครับ เออ นะครับ เออ นะครับ ซึ่งผมเคยซื้อร้านมาหลายร้านแล้วนะครับ รู้สึกว่าเนาะนะครับ แม่ค้าร้านที่รู้สึกอยากมาซื้อต่ออีกสักครั้งหรือหลายๆครั้งเลย สานความสัมพันธ์ คืออาศัยอ่ะ คือจังหวะในการนำเสนอหรือการสานความสัมพันธ์ในทุกห้วงโอกาส ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นสถิติและนิสัยของการที่เราได้เข้าพบ ไม่ใช่แค่วันนี้จงใจไปทำงานนะ แต่ต้องสร้างนิสัยให้มันอยู่ทุกจังหวะของการที่เราได้ทำ เช่นเราไปทานข้าว เช่นเราไปซื้อของ เราไปช็อป เจออะไรก็ตามแต่เราสมควรจะสานความสัมพันธ์นะ พูดจาที่ดีหรือโยนคำถามให้กับคน จนเป็นติดจนเป็นนิสัยครับนะครับ นั่นแหละคืองาน นั่นคือ career มันไม่ใช่ job เนี่ยทำจนเป็นนิสัยนะครับ และผลงานมันจะตามมานั่นเอง แต่ถ้าเกิดวันนี้เรามัวแต่เครียด วันนี้เครียดแล้วไม่ออกไปเจอมุ่งหวังแล้ว เครียดแล้วไม่เอาละ เครียดแล้วไปหางานอื่นทำดีกว่า เครียดแล้วไม่ work ฉันทำไม่ได้ละ มัวแต่คิดแบบนี้ คุณไม่มีทำได้แน่นอน คุณไม่มีเป็น เอ็ม อาร์ คุณไม่มีทางที่จะทำ เอ็ม บี อาร์ ที ได้ คุณไม่มีทางที่จะคุณจะพิชิตเป้าหมายได้เลย จริงไหมครับ ดังนั้นเอาเทคนิคที่ผมให้เนี่ยเอาไป พัฒนาลองดู เอาไปต่อยอดลองดู ผมทำแล้วได้ผล ทีมงานผมหลายคนก็รู้สึกว่าทำแบบนี้แล้วก็มันได้ผล ดังนั้นก็ฝากแล้วกันนะครับ ขอให้คนที่ฟังคลิปนี้แล้ว มี energy มีพลังฮะที่ออกไปทำอะไรบางอย่างกับตัวเองนะครับ ทุกอาชีพนะครับ ไม่มีคำว่าไส้แห้งแน่นะฮะ ขอยืมคำของท่านอาจารย์มาพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีแต่คนที่ไม่เอาไหนเท่านั้น ทำไม่จริงจังเท่านั้น นะครับ ดังนั้นอ่ะ คุณเชื่อผมไหม วันที่คุณบอกคุณขายไม่ได้ มันมีคนขายได้ ทุกปี นะ ผม ผมไปรับรางวัลใน Annual Award ทุกปีนะ ผมก็ยังมีคนเห็นคนทำได้ทุกปี และก็บางคนที่ทำไม่ได้ จริงไหม ผมเลยบอกว่า มันมีคนขายได้ คนที่ขายได้มีพลัง มี energy และมีวินัยสูง อ่า จริงไหม ส่วนคนที่นะครับ ไม่ ไม่ประสบความสำเร็จก็คือเป็นพืชล้มลุกตลอดเวลา ดังนั้นนะครับ เชื่อผมครับ ไปสร้างวินัยครับ เจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับ หวังว่าคงมีประโยชน์ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้คลิปนี้เป็นคลิปที่ดีนะครับ แล้วก็ คุณได้ประโยชน์นะจากการที่เราได้ได้รับฟังก็อย่าลืมกดติดตามนะครับใน Channel The Rich Channel เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วนะครับจะมี อี พี ต่อต่อไปเพื่อจะมาแชร์ไอเดียมาให้กำลังใจ แล้วมาส่งต่อวิธีการดีๆในอาชีพนี้ให้กับทุกๆคนต่อต่อไปครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ